พายด้วยซะด้วยเจ้าเงาะนะ มีมีไม้กระบองหรือยังเจ้าเงาะนะเออมีทองหรือยัง
ก็ในวันนี้นะครับที่ได้มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ก็ได้เกี่ยวพวกความรู้เกี่ยวกับด้านสื่อแล้วก็วัฒนธรรมชุมชนด้วยครับด้านสื่อก็จะเป็นพวกการตัดต่อคลิปการเลือกใช้มุมกล้องการใช้อุปกรณ์ต่างๆครับ
ค่ะส่วนเรื่องวัฒนธรรมนะคะคือก็จะเรียนรู้เรื่องการเผยแพร่แล้วก็ฟื้นฟูโดยใช้สื่อดิจิตอลเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็มีโทรศัพท์หรือว่ามีเทคโนโลยีในมือค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วเราก็ใช้ตรงนั้นให้มันมีประโยชน์มากขึ้นโดยที่ก็ประยุกต์ใช้กับเครื่องมือดิจิตอลหรือว่ากล้องหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ จากวันนี้นะคะที่ได้ไปลงชุมชนมานะคะ ก็คือหนูรู้สึกว่าได้เปิดโลกอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ มันเป็นการเปิดโลกอะไรใหม่ๆสำหรับเด็กยุคเจนใหม่นะคะ แต่ว่ามันมีมานานแล้วค่ะ หนูได้ไปรู้เกี่ยวกับคำพูดภาษามอญอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เคยได้ยิน เพราะว่าเราอยู่ในเมืองเราก็จะได้ยินภาษาในเมืองใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราไปอีกชุมชนอย่างเงี้ย เราเข้าไปในตัวชุมชน เราได้เรียนรู้ภาษามอญค่ะ ได้ไปเรียนรู้ว่าเนี่ยคนมอญนะคะเขามี อาหารพื้นประจำท้องถิ่นของเขานะคะ แล้วก็มีภาษาประจำท้องถิ่นของเขา มีประเพณีประจำท้องถิ่นของเขาค่ะ อย่างวันนี้ที่หนูไปนะคะ ก็มีการร้องของอ่าคุณแม่ที่อาวุโสแล้วนะคะ ที่เขาอยู่ในประจำชุมชนนั้นนะคะ ได้มันเป็นประเพณีของทางเขานะคะ เขาก็ได้ลงเรือแล้วก็ร้องเพลงให้เรารู้สึกว่าสนุกสนานมากๆค่ะ รู้สึกอบอุ่นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้ไปในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ไปในวันนี้นะคะ
ก็หนึ่งนะคะความรู้ที่ได้จากอบรมเอ่อตอนข้างบนตอนเช้านะคะก็จะได้ความรู้ด้านการใช้กล้องค่ะการใช้วิดีโอแล้วก็การใช้โปรแกรมต่างๆในการตัดคลิปค่ะ ขอบคุณงานวิจัยของบพทค่ะแล้วก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยค่ะ